สวัสดีค่ะ ฝนที่นี่ไม่ตกนะคะทุกคน แต่ส่วนมากมันจะลงเพราะว่ามันจะใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ อุ๊ยไม่ใช่ใกล้หน้าหนาวสิคะ มันเริ่มที่จะหนาวแล้วนะคะทุกคน สีปากสวยขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ปากแดงเป็นพิเศษนะคะ ปากแดงเป็นพิเศษนะคะ ทุกคน ตายแล้วนะคะ รู้ได้ไงคะว่าพิมอ้วนนะคะ ไม่ได้เห็น อุตส่าห์พิมพ์มีหมอนคู่ใจแล้วนะคะ เอามากอดเล่นนะคะ ทุกคนทำไมหมอนมันใหญ่จังเลยอะ ไม่มีหมอนเล็กกว่านี้หรอ หมอนใหญ่มากนะคะ ทุกคนเอาออกดีกว่าเนาะ อยากเห็นพี่พิมพ์ตอนที่พิมพ์ไม่มีคิวใช่ไหมคะทุกคน อยากเห็นตอนที่พิมพ์ไม่มีคิวใช่ไหมคะว่าน่าจะสวยหรือเปล่าใช่ไหม พิมพ์ก็เคยอัดคลิปแบบการแต่งหน้าไปแล้วนะคะ ทุกคนว่าแบบทุกคนจะเห็นหรือเปล่าพิมพ์ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพิมพ์ก็ เคยอัดคลิปสอนแต่งหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ